เห็ดถอบไปเก็บเอาตี้กาดทุ่งเกวียน เพราะว่าเฮาบ่สามารถเข้าไปในป่าได้ ก็เก็บเอาในกาดเลยกั๋นเนาะ ปี้ไหนมีเตื้องก็กิ๋นในเตื้องกั๋นแล้วกั๋น ใส่หม้อต้มละไว้เนี่ย เดี๋ยวมันสุกแล้วค่อยมากิ๋น มันบ่สุกกิ๋นได้ไหม ก็น่าจะได้นะ แต่บ่เกยกิ๋น หลังจากตี้มันเดือดแล้วนะ ก็ใส่นี่เกลือกับผงชูรสลงไปหน่อย ฟองมันตักขว้างไหม แล้วแต่ ตักบ่ตักก็ได้ เพราะว่าเฮาบ่ได้กิ๋นน้ำ เฮากิ๋นกับเม็ดมัน แล้วจะฮู้ได้ไงว่ามันสุกแล้ว นี่กลิ่นมันจะออก แล้วสีมันก็จะคล้ำไปนิดนึง จากตี้มันดิบอะ <coughs> อันนี้ยังบ่สุก จะต้องรอสักกำ สุกแล้วก็ตักใส่ถ้วย มาเอาน้ำ หันไหม พอละ เหลือไว้คนอื่นกิ๋นพ่อง จากนั้นก็คั่วพริกดำ พอละ เหม็นไหม้ตึงๆ ละ ทำหน่อย มันอ่อน